เพื่อน พาเพื่อนมาสำรวจหลังบ้านนะคะ หลังจากมาจากบ้านนอกเนาะ บรรยากาศสดชื่นสดชื่น มะม่วงสามลูกนี่ก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน ฝนก็ตกทุกวัน ต้นไม้โดนฝนก็สดชื่นเนาะ สวยเชียว ต้นบอนเนาะ บอนที่เขาใช้แกงล่ะค่ะ แต่ว่ามันสวย อยู่หลังบ้านเนาะ สดชื่นมาก อากาศตอนเช้าๆ ฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกทั้งคืน ฝนรินๆ เนาะ ฝนตกรินๆ ตื่นมาก็มาสูดลมหายใจอยู่หลังบ้านก่อนนะคะ แต่ค่อยทำงานเนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ